สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนบ้าเห็ดชาแนล เราก็มาถึงหน้างานแล้วนะคะเนาะ
วันนี้เพิ่นไม่ได้ไปกวาด เพิ่นไปอยู่แต่กลับมาแล้ว
กลับมาแล้ว แล้วก็ตอนเย็นก็ไปกวาดอีกแหละ เพิ่นไม่ได้กวาดทั้งวันเนาะ ก็ได้
จุ่มๆ เลยนะหนู
ก็ได้กูผ่านเฮือนกล้องเฮือนแดงกูอีกแล้วมาเรื่องเอิด
เลย
กี้ข้าวต้มกี้
มาช่วยมึงอีเลยดิเด้อ
เออ ติมาเด้อ
ตู้อยู่ชั้นสองอยู่แหละ ชาวบ้านดึงแน่กูจ่ายได้จะบ่ดี
กูจ่ายเขาเองเลย กูเฮือมาเท่าเจอยีบิง
เฮ้ยมา
แวะทำหาเส้นเครื่องไปโลดไปขี่แฟตรถ
ก็จูจากละมั่งเลยอะ
โลนจะกินโลนกล้องความได้กันนะ
เหยียดกระบะอาดึงไอ้ยับเทียนแกะรถกูนะ เฮ้ย หาบุญอิดหัวย้อนเด้อเนาะ
ไม่ดี
ย้อนดิ
เออ มาเพื่อโจร กว่ามันเพื่อโจร
เออ สมองนะ
ยับน้อยนะ เดี๋ยว เดี๋ยว นี่ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มยก
เออ เพียรนะ มาจนนะ เร็วเร็ว เฮ้ย นั่นไงนะ จุดนี้เลย
ชิปูนชิทรายชิอะไรตามสูตรเลย
เก้า
ทรายเก้า
จะปูนหนึ่งกระสอบ
ทรายเก้าต่อปูนหนึ่งกระสอบ เออ หินเด้
หินนี่ 12 13 กูน
เออ เออ เอาโจะเกือบนี้กี่แหละซะนะ อะดอกจิบิ ก็ตะกี้ก็ 15 ก็ได้กี่เลย เออ
เบิ้ลนะ
อันสิเปลือเรื่องสิล้นบ่วะ
ปูนนะพ่อ
เออ อ๋อ เจอกะไปอันเอิดจิบิกับตัวเด้อนะเมื่อกี้จะน้อยดิ 15 กี่ 15 ครุยิงกว่าโจะอยู่
ว่านะกัน โน่ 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 พอเนาะ
โจะอีกนะ ก็บุญเด็ดยังไงจะตั้งแต่ไป
โอ้
ก็บุญเด็ดไป
บุญกี่เด้อบ่ เอ้ย ปูนนึงมันก็ชอบอีกเด้อเนี่ยเด้
เอาทีเลยบ่
ไอ้มันก็ชอบเด้ พ่อได้หมูชอบเลยเด้อ
ผสมเลยอะ ลิจะมั่งเอ๋มาผสมอะ
เริ่มค่อยผสมแล้วนะ
ซีดเยียมุดตาลุดตีนตีนลงไหม อ่อนเจ็บเจ็บจะน้อยไหม
เอาเราตรงนั้นเนาะ เออ มันชื่ออะไรอยู่นะ
นี่ลุงไก่ก็ล้างนะฮะ ทำความสะอาด เออ อ่ะ โอเคครับทุกท่าน ฝากไว้เท่านี้ สวัสดีครับ